นี่แหละครับฝน ภาคใต้เนี่ย ตกไม่เป็นเวลานะครับอยากตกก็ตกนะครับนี่ พวกผมรองกินประจำครับ เอาไว้ใช้หุงข้าว ฝนตกก็อย่างนี้แหละป่าดิบชื้น กลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยความเย็น เย็นถึงกระดูกเลยนะครับที่รองน้ำฝนกินจากป่านะครับผม ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับถึงจะอยู่ได้นะครับ ในป่าอย่างเงี้ย ฟ้ารั่วแล้วไงเนี่ยทำไมตกอย่างเงี้ย โอ้ตกหนักมากเลยครับผม มากางเต็นท์ไว้ก่อนนะครับ หน้าฝนเนี่ย ลำบากหน่อย นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเต็นท์ของผม เป็นบ้านหลังที่ดี ของผมเลยเวลาอยู่ในป่า เพื่อนผมก็กำลังแข่งกับเวลาอยู่นะครับ หน้าฝน มันเป็นความสามารถใครความสามารถมันนะครับผมในการกางเต็นท์เนี่ย วิชานี้ไม่ตายตัวนะครับ กางเหมือนกันเต็นท์แต่ว่า มันแล้วแต่สุดของใครนะครับไม่เหมือนกัน แต่พอเวลาเรากางเสร็จก็มาเป็นเต็นท์กันฝนเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับผม ตกอีกแล้วครับฝน นี่แหละครับฝน ภาคใต้เนี่ย ตกไม่เป็นเวลานะครับอยากตกก็ตกนะครับนี่ ตรงนี้ก็ค่อนข้างตกหนักหน่อยนะครับผม ทุกครั้งที่ฝนตกพวกเราก็จะหาอะไรมารองน้ำไว้ใช้นะครับนี่ รองน้ำฝนไว้ใช้เองนะครับ เป็นน้ำที่สะอาดนะครับน้ำฝนบนเขาเนี่ยเพราะว่าเป็นป่าล้วนๆเลย พวกผมรองกินประจำครับ เอาไว้ใช้หุงข้าว ต้มน้ำ กินกาแฟอะไรครับก็น้ำฝนจากป่านี่แหละ น้ำสะอาดเลยครับผม อ่า คืนนี้นี่น่าจะหนาวมากๆเลยนะครับนี่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่ฝนตกนะครับกลางคืนนะหมอกจะลงเต็มเลยนะครับผม ไม่ใช่หมอกธรรมดานะครับเป็นละอองหมอกเลยนะครับ เหมือนละอองฝนน่ะ ขาวไปหมดเลยนะครับมองเลยไม่เห็นเลย นี่แหละครับ บรรยากาศมากเลยครับผมฝนตกเนี่ย บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของป่านะครับ ดูเพื่อนๆผมครับนั่น นอนสบายเลยฝนตก แต่ก็ไม่สบายหรอกครับนอนดูน้ำฝนหยด พวกผมอยู่ป่าก็อย่างนี้แหละครับ หน้าฝนเนี่ยโดนประจำ มันอยู่ที่ความชำนาญของคนนะครับอยู่ที่ประสบการณ์ ถ้าใครเก่งหน่อยก็ฝนตกแรงๆก็จะไม่เปียกเลยนะครับ ทักมาแล้ว แต่ถ้าใครยังอ่อนวิชาหน่อยนี่ รับรองเปียกครับผม แต่ที่แน่ๆส่วนมากจะเปียกกัน ไม่ค่อยรอดสักรายนะครับฝนตกอย่างเงี้ย นี่ครับผม ดีแล้วที่เรามี เหล็ก กันน้ำไหลเข้าเปลนะครับ พวกผมจะมีทุกคนนะครับบางคนก็เป็นโซ่ แต่ผมไม่ได้ใช้โซ่นะครับผมใช้ตะขอตัวยูนะครับนี่ เห็นไหมเวลาฝนตกหนักๆอ่ะน้ำจะไหลตามสายเปลนะครับ แต่ว่าเรามีตัวนี้น้ำจะไม่ไหลเข้านะครับเขาจะไหลเห็นไหมครับเขาจะไหลลงข้างล่าง นี่ครับข้อดีของการมีที่กันน้ำฝนไหลเข้าเปลนะครับ นี่ครับ พวกผมมีกันพวกผมใช้กันทุกคนนะครับที่ น้ำไหลเข้าเปลเนี่ยจะมีกันทุกคนแล้วแต่คน ที่จะชอบใช้บางคนก็จะใช้เป็นโซ่ บางคนก็จะใช้ตัวยูเหมือนผมนะครับนี่ ผมจะใช้ตัวยูแทนโซ่นะครับเพราะว่าเวลาเราถอดเปลซักเนี่ยเราจะแกะง่ายนะครับ มันจะมีน็อตหมุนอยู่ถ้าโซ่เนี่ย จะแกะยากหน่อยเพราะว่าบางทีเราผูกไว้กับเปลเลยอ่ะสายเปลเขาจะแน่นจะแกะค่อนข้างยาก สายเปลเขาจะแน่นนะครับ มันแกะได้อยู่แต่ว่าแกะค่อนข้างยากหน่อยก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กันก็เลยมาใช้ตัวนี้แทน ฝนตกก็อย่างนี้แหละป่าดิบชื้น กลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยความเย็น เย็นถึงกระดูกเลยนะครับหมอกเนี่ยขาวไปหมดเลย ส่องไฟกลางคืนนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเห็นแต่หมอกละอองหมอก ละอองหมอกเหมือนละอองฝนเลยครับกลางคืนเนี่ย โปรยๆเต็มเลยขาวโพลนหมดเลยครับ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของป่า เดี๋ยวสักหน่อยทากก็ออกมานะครับเนี่ยทากเยอะมากเลยฝนตกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาชอบมากเลย ดินชื้นๆเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับทากเนี่ยเยอะแน่นอน น้ำเริ่มขังแล้วนะครับนี่ ตกค่อนข้างหนักอยู่ ถ้าตกอย่างนี้ ทั้งคืนเนี่ย น่าว่าจะไม่ได้นอนนะครับน้ำมันจะ สูงขึ้นนะเนี่ยดูครับน้ำเริ่มขังแล้ว วิธีรองน้ำฝนกินจากป่านะครับผม ที่มันไหลตามเต็นท์เนี่ย ผมจะใช้เถาวัลย์นะครับ ที่เราเก็บมาจากข้างๆนี่แหละเถาวัลย์เอามามัดตรงที่มันไหลนะครับ มัดตรงเนี้ย มัดไว้ นี่ครับผมผูกไว้ แล้วมันก็จะไหล แล้วน้ำฝนก็จะไหลตามเถาวัลย์ที่เราผูกครับเนี่ยไหลตามเนี้ยเราก็จะเอาเนี่ยครับจะลอนมาลองไว้ ครับผม เราก็จะได้น้ำฝนสะอาดสะอาดกินแล้วนะครับ แต่ว่าเราก่อนเราจะกินเราจะใช้ผ้ากรองอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ให้มีเศษตะกอน เห็นไหมครับไหล เราไม่ใช้เถาวัลย์ในการผูกอย่างเงี้ย น้ำมันจะไหลไม่ตรงนะจะไหลตามเชือก ถ้าเราไม่มีเถาวัลย์เราใช้เชือกก็ได้นะครับผูกไว้เขาจะตามเนี่ยเขาจะไหลตามอย่างนี้ครับเดี๋ยวเป็นการบังคับน้ำจะเป็นการบังคับน้ำนะครับ ผมใช้เป็นประจำวิธีเนี้ย ในการรองน้ำฝนใช้ในป่าเองนะครับ ก็เต็มนะครับเนี่ยถ้าตกตลอดอย่างเงี้ย น้ำเต็มแล้วครับผม ได้น้ำกินแล้ว ฝนตกก็ วุ่นกับการรองน้ำฝนแล้วครับผม ได้น้ำดื่มแล้วครับ ไม่ต้องกังวลแล้วสบายแล้วน้ำดื่มเรา ตกยังกับฟ้ารั่วเลยครับผมนี่ ดูแล้วไม่หยุดง่ายแน่เลยฝนอย่างเงี้ย ทั้งตกแรงและหนักนะครับนี่ดูน้ำเริ่มขังแล้ว แต่ว่าขังไม่นานนะครับ น้ำในป่านี้ถ้าตกแล้วถ้ามีขังอย่างนี้จะขังไม่นานนะครับ เดี๋ยวเขาก็แห้งไปเองนะครับเพราะว่าเขามีรากไม้มีหญ้ามีอะไรคอยดูดซับนะครับ ไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินแต่เสียงฝนเลย ตกหนัก มองไปทางไหนก็มีแต่ป่านะครับผม นี่นะครับที่เปลมี ตัวกันน้ำไหลเข้าเปลนะครับผม ถ้าไม่มีนี่เปียกหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม น้ำเขาจะไหลตามตามเหล็กนะครับ โอ้โห ไปไหนไม่ได้แล้วแหละ ตกขนาดนี้นี่ ดูครับ ผมเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับถึงจะอยู่ได้นะครับ ในป่าอย่างเงี้ย ถ้าไม่สุดยอดจริงๆนี่อยู่ไม่ได้นะครับ ตกแบบฝนถล่มเลย ฟ้ารั่วแล้วไงเนี่ยทำไมตกอย่างเงี้ย โอ้ตกหนักมากเลยครับผม เหมือนฟ้ารั่วเลยอ่ะตกอ่ะ นี่แหละครับที่พวกผมต้องกางเต็นท์ตลอดเพราะว่าอะไรฝนนี่แหละครับ ดูครับผม บัดดี้ผมเนี่ยเปียกหมดเลย ว่าฝนตกแรงมากครับ น้ำก็เลยไหลเข้าใต้เปลนะครับ คือต้องนั่งอยู่บนเปลนะครับเอาขาลงไม่ได้แล้วเปียก เปลผมก็ฝนเริ่มสาดแล้ว เพราะว่ามันลมด้วย เริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วครับน้ำเริ่มไหลเข้าเต็นท์แล้ว ตกหนักเกินวันนี้ โอ้ คืนนี้ไม่ได้นอนอีกแน่แหละ น้ำไหลเข้าเต็นท์ ข้างบนก็รั่วนะครับข้างล่างก็น้ำไหลเข้า ฝนมันตกหนักเกินครับ เอาไม่อยู่ เริ่มมืดครับผมนั่นต้องส่องไฟแล้ว โอ้ ตกจริงๆเลยฝนเนี่ย สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อวานก็โดนฝนถล่มนะครับ ถึงมืดก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ตกนานมากตกแรงเลยเมื่อคืน สะบักสะบอมเลยครับ เต็นท์อะไรก็ รั่วกันเอาไม่ค่อยอยู่นะครับฝนตกหนักเปียก สะบักสะบอมกันเลย นี่ครับเช้ามาก่อไฟก็ติดให้ก็สะบักสะบอมหน่อยว่ามันชื้น ก็ต้มน้ำกินกาแฟกันนะครับผมเช้าเช้า นี่ก็ล้างหน้าหน่อยผมก็จะมาล้างหน้าหน่อยเนี่ย น้ำฝนที่เรารองไว้แหละ สดชื่นโอ้โห สดชื่นมากเลยครับผม จากเช้า